อ่ะไปอยากร้องเพลงแม่กับลูกร้องเพลงแก้วรอพี่ได้ไหม
พี่สัญญาแบบนี้พี่ไม่ต้องห่วงพี่อยากอ้วนต้องรีบมาแต่งนาง
เอาท่อนใหม่แรกๆอ่ะท่อนใหม่แรกอันนี้มันท่อนใกล้จะจบแล้วเขาร้องว่ายังไงพี่จ้า
อาพี่
พี่สัญญา
ยาย
เอาร้องสิคะสัญญาปีนี้
พี่ไม่ต้องห่วง
สัญญาปีนี้แล้วไม่มาแต่ง
นาง
ไม่ใช่บอกว่าบอกว่าให้ฟังบ่อยๆฟังซ้ำๆซากๆฟังบ่อยๆจะให้เป็นนักร้องให้ไม่ใช่มาฟังท่อนสุดท้ายแบบนี้ไม่ได้จะสี่ขวบแล้วเข้าใจไหมจะสี่ขวบแล้ว
นมมาสี่ขวบแบบนี้
อ่ะจะสี่ขวบแล้วอ่ะสี่ขวบห้าขวบต้องเลี้ยงต้องร้องเพลงป้าพุ่มพวงได้แล้วแก้วรอพี่ได้แล้วตั้งแต่ท่อนแรกจนถึงท่อนสุดท้ายเลย
หนูทำหนูทำ
อะไรนะอ่ะ
มันมันมันมีน้ำใส่ตัวนี้
อ่ะร้องใหม่สิร้องให้ดีๆไม่ใช่ร้อง
หนู หนูให้หนูให้ลองคุณหนูนะ
ให้หมามาร้องใช่ไหม
หนูให้ลองคุณหนูนะสิปุตาแขก
อ่าหนูจะเป็นซุปเปอร์สตาร์หนูก็ต้องร้องเพลง
หนูลองหนู
ไอ้หมามาร้องโอเค
หนูให้ลองคุณหนูนะหนูให้ลองหนูนะ
อ่ะ อันโอเคให้ให้หมามาร้องใช่ไหมคะให้หนูให้หนูให้หนูร้องนี่นะให้หนูนีร้องนะโอเคหนูนะหนูนีจะร้องเพลงให้หนูนีร้องเพลงอะไรร้องเพลงป้าพุ่มพวงนะ
อืม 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 อืม
อ่าถ้างั้นหนูนะพูดอีสานก่อน
อืม
หนู
ดู
สิร้อง
สิลง
เพลง
เพลง
ผู้ลูกทุ่ง
เพลงลูกทุ่ง
ให้อีแม่
ให้แม่
ให้ได้
ให้ใหญ่
หนูสัญญาจ้า
ทำสัญญาตา
เพลงเดียวกันยังดี
เพลงเดียวไปที
เออแม่มากหลาย
ให้รักเลยเอาบนไม้หนึ่ง
พุ่มพวงดวงจันทร์ อืมโอเคมามาจะร้องเพลงพี
อ่ สา
จ้า พี
พี่่
สัญญาปีนี้แล้วไม่มาแต่งค่าสินสอดก็ไม่แพงหรือพี่แกล้งให้แก้วรอเรื่อยไป
สัญญา หนู
พี
ทำได้
่จ้าพี่
พี่
แถวย่านบ้านนี้เขาว่า แก้วได้ ไม่ขันหมากแล้วหรือไร แก้วแสนอับอายเมื่อถูกหญิงชายประจาน ปีนี้ข้าวไม่ดีแก้วไม่ว่า แต่อย่าลืมปีหน้า พี่ต้องมาแต่งงาน
มามามา
จะรอกี่ป
จา นี นี่
อืมโอ้ยมาม่าเสียงไปไม่ได้เลยไม่ได้ร้องนางเสียงมาม่าอันนี้เลยเสียงไม่ไม่เสียงเหมือนหมาหอนเสียงเหมือน ไม่เป็นไรหรอกเสียงเป็นหมาหอนแต่เราอดทนขยันสู้เพื่อให้ลูก
Oh, you.
พุ่งสู่ <laughs> เพื่อให้ลูกพุ่งสู่พุ่งสู่อะไรคะ พุ่งสู่อะไรคะไม่ใช่พุ่งสู่เมนนะ
Two.
<laughs> ไม่ใช่พุ่งสู่เมนนะพุ่งสู่เวทีเข้าใจไหมคะเป็นร้องนักร้องให้มาม่าไม่ต้องเป็นนักร้องแล้วร้องเพลงอะไรก็ได้ที่ร้องได้ร้อง
พี่ฉันจะเป็น
อ่า ร้องเพลงอะไรก็ได้ร้องที่หนูร้องได้ ฝนตกอ่ะฝนตก ร้องเพลงอะไรก็ได้ที่หนูร้องได้หนูไม่จำเป็นต้องเป็นไม่ต้องเป็นต้องไปใฝ่ฝันเป็นซุปเปอร์สตาร์หรอกคนมันจะได้เป็นซุปเปอร์สตาร์ยังไงมันก็ได้เป็นเข้าใจไหมคะอ่า ใช่มันโดนฟันมันแขวหักบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุ๊บจับจุ๊บจุ๊บก่อน มันถือแขว อืมอ่าละแขวหักไปถอนเลยหมอบอกไปถอนแขว อย่าพูดแบบนั้น นี่ พูดเหมือนลิงเหมือนข้างพูดดีๆ หมานูนาไปแล้วจ้าจุ๊บจุ๊บจุ๊บจับจุ๊บจุ๊บพูดสิคะจุ๊บจุ๊บจุ๊บจับจุ๊บจุ๊บ